นี่หมีใครอ่ะ อันนี้หมีใคร นี่อันนี้ พี่หมี ว่าพี่หมีไม่ชัดอย่างเงี้ย เออพี่หมีชัดแล้ว นี่อาบู นี่นะ เมื่อกี้อ้วนมันแย่ง เมื่อกี้อ้วนมันแย่งหมีอาบูใช่ไหมเนี่ย พี่หมีนอนตายเนี่ย พี่หมีก็ไม่เคยจะชัดสักทีหนึ่งเลยเนี่ย พี่หมีบอกว่า แย่งกัน อ่ะพี่หมี เดี๋ยวแต่งหล่อให้พี่หมีก่อน อ่ะไง แล้วบูเอายัง อยากได้พี่หมียัง ฮะ พร้อมเอาพี่หมียัง ไม่มีใครแย่งแล้ว จัดปะนี่อ่ะแม่ให้อยู่เป็นเพื่อนพี่หมีนะ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว โอ้ ดมดมดม อ้าวไม่เอาเหรอพี่หมีอ่ะเอาไหม อ้าวน่ะอ้าวน่ะอ้าวน่ะ <laughs> กว่าจะได้กัดพี่หมี โอ้โห ไม่เอานะแม่แย่งนะไม่แย่งนะ เอาไหมพี่หมีอ่ะ เนี่ยพี่หมีเนี่ยเอาป่ะเนี่ยพี่หมีอ่ะโอ้พี่หมีเน่านอนมากเลยเนี่ย พี่หมีมันเน่านอนมากเลยอ่ะให้ ไอ้ไหน เอานั่นนั่นนั่นโยนนะโยนนะหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้ย อาบูแม่ขอโทษตกใจหน้าอาบูเลยอาบูไม่เอาแล้วนะ อาบูบอกพี่หมี อาบูบอกไม่อยากแล้วพี่หมีมาอยู่กับแม่นี่พี่หมีไม่เคยชัดเลยเดี๋ยวแม่ปั๊บชัด ตอนนี้พี่หมีชัดแล้วอาบูไม่สนใจพี่หมีนะคะ เอาป่ะเอาป่ะอ่ะแม่ให้นะ แม่ให้นะ นี่นะ นี่นะ อ่ะนะหนึ่งสองสาม เอาไม่เอาอ่ะ ไม่เอาพี่หมีเหรอ เบื่อแม่ แม่มาวุ่นวายกับชีวิต แอบจ้องพี่หมี อ่ะเอาไป ได้เวลายัง ให้พี่ๆเขาดูดิระหว่างพี่หมีกับอาบูใครละอู้ไม่ต้องมาชัดดิ้งเลยนะ เอา เอาละไอ้ตัวแสบมาแย่งแล้วตัวแสบมาแย่งแล้วนะคะไอ้อ้วนมันชอบแย่งพี่หมีของอาบูค่ะ ฟ้องพี่ๆเขาเลยใครชอบแย่ง น้องใช่ไหม ใครชอบแย่งพี่หมีเอาแล้วนะหนึ่งสองสามเอาได้ อ้าวไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ได้เรื่องค่ะ ไม่ได้เรื่องดูนะคะศึกเอาแล้วอ้วนเอาไปแล้วนะคะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบูก็ไม่ยอมนะครับเอาแล้วศึกนี้ใครจะได้นะคะเอาแล้วบูแพ้ตลอดนะ บูได้ไปแล้วรอบนี้ อ้วนก็หงุดหงิดอารมณ์เสีย ไปแล้วอาบูเขาได้ไปแล้วเขาจะตบเลี้ยงแล้วนะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด นะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ส่วนนี้ก็ได้แล้วได้พี่หมีแล้ว ได้พี่หมีแล้วโอ้วันนี้